สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พบกับรายการผ่าดวงคนดังผ่าสถานการณ์เด่นค่ะ
วันนี้ไม่ใช่แค่สถานการณ์เด่นเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ มีสองเรื่อง
ค่ะ
เรื่องแรกก็นี่ครับ
อ๋อ
สินค้าใหม่
เราก็ว่าอะไรว่า เอ๊ะ ทำไมดิฉัน ดิฉันรู้อยู่เรื่องเดียว
<laughs> เออ
ดิฉันรู้อยู่เรื่องเดียว <chuckles> ค่ะ
สินค้าใหม่ครับอ่า
อา
ที่เซอร์ไพรส์เขาว่านี่ไม่ใช่หมูธรรมดานะฮะ
ค่ะ
แต่เป็นหมูสวรรค์
อืม
มาจากชั้นไหนก็ไม่รู้
<chuckles>
<laughs> สวรรค์มีกี่ชั้น
สิบหก
ผมจำไม่ได้หรอกครับ
ใช่ไหม
<laughs> เพราะว่า
อา
ผมก็ถามไปอย่างนั้นแหละครับแต่ว่า
<chuckles>
อ่ะแต่ไม่รู้ว่ามาจากชั้นไหนนะอ่าแต่ข้างบนคงจะมีหมู
ค่ะ
และก็คงจะอร่อย
<chuckles> เขาบอกว่าเก็บไว้ได้นาน แล้วพอเวลากินเนี่ย
เหรอ
ฟินมาก เหมือนขึ้นสวรรค์อะไรแบบนี้
อ๋อไม่ได้มาจากสวรรค์แต่กินแล้วมันอร่อย
อืม ไม่ได้มาจากสวรรค์ ใช
อ๋อ่ เป็นสินค้าใหม่ของทิศทางไทย
อร่อยราวกับเหาะได้ อะไรเงี้ยตัวเบาอืม
อ่า อ่า ตลาดเนี่ยนะฮะขายอยู่ที่ประมาณสองร้อย
ค่ะ
แต่ทิศทางไทย
ลดพิเศษ
ร้อย หกสิบเก้า
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เท่านั้น
สองร้อยกรัมอ่ะนะครับเป็นสินค้าใหม่เอามาแนะนำนะฮะนี่เรื่องที่หนึ่งเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เรื่องที่สองอันนี้เซอร์ไพรส์จริงแล้ว
อะ
นะครับก็คือเรื่องคุณจักรทิพย์
ค่ะ
นะครับ ผมเคยมาจัดรายการนะครับคุยกับพี่สำราญ นะฮะก็ได้วิเคราะห์กันตอนนั้นเนี่ยพูดถึงว่าเอ๊ะผู้ว่ากทม
ค่ะ อืม
นะตอนนั้นมันก็ ก็มีชื่อของเอ่อ คุณจักรทิพย์เนี่ยนะฮะท่านจักรทิพย์เนี่ยนะต้องเรียกท่านเพราะว่าเป็นพลตำรวจเอกนะครับเป็นอดีตนะครับผบตรนะฮะ
ค่ะ ใช่
ก็มีชื่อมาตลอดนะอืมตอนนั้นก็วิเคราะห์กันมันจะมี ใครอะที่ ลงประกาศตัวประกาศตนแล้วว่าจะจะชิงนะฮะหนึ่งก็คือคุณชัชชาติก็เมื่อก่อนเป็นแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยนะนะสมัยนู้นนะนะแต่ว่าตอนนี้ก็ออกมาจากเพื่อไทยแต่มาลงในนามอิสระ
อืม ใช่ ค่ะ
ก็คงเป็นอิสระแหละแต่ก็คงจะมีสายสัมพันธ์อะไรกันอยู่
อืม ค่ะ
นะครับนั่นนั่นนั่นคนหนึ่ง คนที่สองที่มาแรงก็คือท่านจักรทิพย์นี่แหละ
ค่ะ
นะฮะก็เพราะที่บอกว่ามาแรงเพราะว่าลงพื้นที่นะ ทำงานเรื่องของการหาเสียงหาเสียงล่วงหน้าเนี่ยนะครับคือสองคนนี้ก็
อืม
ลงตลอดเห็นไหมได้มีข่าวที่มีคนก็เอามาแซวกันอ่ะคุณชัชชาติไปถ่ายรูปคู่กับคลองผักตบอะไรเนี่ยนะแล้วเอามาแซะรัฐบาลอะไรเนี่ยนะก็มีอยู่คุณจักรทิพย์นี่ชัดเจนว่าลงมาในฝั่งของพลังประชารัฐ
ค่ะ อา
อีกคนหนึ่ง ที่ก็คิดว่าน่าจะลงเหมือนกันก็คือ คุณอัศวินซึ่งเป็น
อืม
คนปัจจุบัน
ค่ะ
คุณอัศวินไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะฮะมาจากที่คสช.ตั้งขึ้นมา
อืม
อ่าหลังจากที่คุณสุขุมพันธ์เนี่ยก็ต้องถูกถูกให้ก็เรียกว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปนะฮะจนถึงตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนานแล้วนะอยู่ในการสนับสนุนของทางรัฐบาลหรือก็ต้องบอกว่าทางพลังประชารัฐเหมือนกันแหละถูกไหมก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างคุณอัศวินกับคุณจักรทิพย์เนี่ยเอ๊ะมันจะยังไงกัน
อืม
ถูกไหมเออเพราะต่างฝ่ายต่างอยู่พลังประชารัฐทั้งคู่อีกคนหนึ่งที่ร่ำร่ำมีเสียงว่าจะสมัครและเคยสมัครก็คือคุณรสนา
ค่ะ
แต่ไม่ได้
อืม
นะอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่น่าสนใจแล้วก็ดูเป็นคนมี vision นะ
อืม
อ่าเป็นอธิการของอ่าลาดกระบังก็คุณสุชัชวี
อืม
นะนามสกุลอะไรนะ
ค่ะ สุ
สุวรรณสวัสดิ์
ค่ะ
อ่าเนี่ยนะอ่าผมขอถ้าอ่านนามสกุลผิดขออภัยนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะตอนนั้นก็วิเคราะห์กันแต่เนื่องจากว่าโอ้เรายังไม่รู้ว่ามันจะเลือกเมื่อไหร่
อืม
นะแต่ก็มีการประมาณว่าเลือกผู้ว่าเนี่ยน่าจะมาก่อนเลือกเลือกตั้งใหญ่ใช่ไหมอ่าเพราะว่ากรุงเทพก็เป็นเหมือนเขตพิเศษอะก็มีการให้เลือกเหมือนกับอีกหลายหลายเขตอะนะพัทยาอะไรแบบนี้ก็เลือกพิเศษขึ้นมาไม่ไม่ใช่แต่งตั้งลงไปเป็นแบบผู้ว่าตามมหาดไทยแบบเดิมแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรก็ก็ดูแล้วเนี่ยโพลก็ยังไปที่คุณชัชชาติถูกไหม
ค่ะ อืม ใช่
อ่าคุณจักรทิพย์ก็ยังติดอยู่ในประมาณเนี่ยสองสามอะไรแบบนี้นะอืมแต่ก็แต่ก็ห่างกันอยู่พอสมควรนะผมจำผมจำโพลไม่ได้แต่จู่ๆเมื่อเมื่อวานเกิดข่าวแบบเฮ้ยทุกคนช็อกมากมันเกิดอะไรขึ้นเพราะ
อืม
คุณจักรทิพย์ซึ่งออกตัวมาว่าจะลงผู้ว่าตลอดก็อยู่ๆถอน
ค่ะ
นะอยู่ๆถอนจากการชิงผู้ว่ากทมนะเอ๊ะก็วิเคราะห์กันไปเรื่องราวต่างๆนานาใช่ไหมในพลังประชารัฐหรือเปล่าหรือเรื่องอะไรยังไงนะก็อ่ะตรงนั้นก็ท่านผู้ชมลองไปติดตามดูกันแล้วครับแต่ตรงนี้อ่ะมาดูกันสักหน่อยดิว่าเอ๊ะนะครับดวงช่วงนี้นะมันเป็นยังไงบ้างมันเป็นยังไงบ้าง
ทีนี้จะดูดวงใครล่ะ ในเมื่อคุณจักรทิพย์ก็ถอนไปแล้ว
ก็ต้องดูคุณจักรทิพย์ไปแหละนะต้องดูท่านจักรทิพย์ไปแหละว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงขึ้นถูกไหมเออก็ทำไมอ่ะตอนนั้นลุงตู่สะดุดโพเดียมเรายังดูได้เลยนะถูกไหม
อา ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
ก็ลองดูหน่อยเพราะว่าผมคิดว่าคนที่ติดตามแล้วก็คิดว่าคุณจักรทิพย์จะเลือกอ่ะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเออกับคุณจักรทิพย์ถูกไหมเออในแง่ของดวงในแง่ของอะไรแบบเนี้ยเนี่ยอ่าลองดูหน่อยไหมอ้าว
อืม อืม ค่ะ อืมๆเอามา ๆ วันนี้เนี่ยมีสำรับใหม่มาด้วยนะคะ
อืม
เป็นไพ่ เป็นไพ่รูนทาโร่
อ่า
นะ อ่ะ
โอ้โห
มา ใบแรกเลยนี่
ไฟมาเลยอ่ะ
ไฟมาเลยแต่ว่ามันเป็นหนึ่งไม้เท้า อืม หนึ่งไม้เท้า
โอ้โหแต่มีไฟด้วยอ่ะ
เหมือนเมื่อวานที่บอกแหละว่า
ไฟเผาทุ่งเลยอ่ะ
<laughs> หนึ่งไม้เท้านี่
โดดเดี่ยวท่ามกลางเปลวไฟอ่ะอืม
<laughs> ไม้เท้ามันเป็นสัญลักษณ์ของงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ไม้เท้ามันเป็นธาตุไฟค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยจะทำงานอะไรมันต้องมีไฟ <laughs> แต่มันดูมันดูไหม้ไปหน่อยปะ
แต่มันก็แปลว่าแบบโดดโดดเดี่ยวท่ามกลางเปลวไฟก็ได้นะ
อ่าอ่า นะคะ
โอ้ยนี่อะไร
หนึ่งเหรียญค่ะ หนึ่งเหรียญนี้แปลว่าโชคลาภ
อ่า อ๋อเหรออืมอืม
อ่า โชคลาภที่จับต้องได้ด้วยนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ใบต่อมาค่ะ ก็เป็น The Fool นะ The Fool อันนี้
โอเค
อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเขาก็แบบ ถอนตัวออกไปนะ
อ่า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 
มัน มันเหมือนกับพอไพ่เนี่ยมันจริงๆแล้วดูสามใบนี้ค่อนข้างดีว่าจากศูนย์เนี่ยมันก็มาหนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้านำมาสู่หนึ่งเหรียญ
อ่าอ่าอ่า
นะ อ่ะ
อ่าสุดท้าย
อ่ะ สุดท้าย สุดท้าย สุดท้ายค่ะ เป็นไพ่ Justice ค่ะ Justice เนี่ยมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องตุลาการผู้พิพากษา
อ่า
อ่า กฎหมายคดีความอะไรต่างๆนะคะ
อ่าอ่า
ก็ คิดว่าการ การหยุดเนี่ย การถอนตัวไปในวันนี้ ไม่ได้หยุดจริงหรอก
อืมเหรอ
ก็คงจะหยุดเพื่อที่จะไปตั้งต้นอะไรอย่างอื่นแบบอื่น
อ๋อ
นะคะ ไม่ใช่
เหรอ
ไม่ใช่คนวัยเกษียณที่จะแบบว่าถอนออกมาแล้ว แล้วกลับไป นอน
อ่า
สงบอยู่กับบ้านเล่นกับหมา ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
แต่ อ่าแต่อันนี้เนี่ยชัดว่าว่าว่าเหมือนกับตอนนี้ก็ออกมาแล้วถูกไหมออกมาเดิน
ใช่ค่ะใช่
คนเดียวแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมอ่าอันนี้ก็ชัดว่าก็คือเกี่ยวกับเหรียญเหรียญเนี่ยน่า
อืม
น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับก็การก็คล้ายๆกทมแหละมึงถูกไหม
ใช่ ค่ะ
อ่าเพราะเป็นเป็นเมืองใช่ไหมที่ต้องต้องดูแลเรื่องโน้นเรื่องนี้
อืมอืมใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คุณมองว่า
ยังไงก็ไม่ได้
อย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งรีบสรุป
ใช่ใช่
ถูกไหม กรณีนี้แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็คือว่ามันเหมือนกับนะ ไม้เท้าหรืออะไรนะไม้
<laughs>
ปักอยู่บนกองปักอยู่บนเปลวเพลิงอ่ะ
บอกว่าอะไรนะ โดดเดี่ยวท่ามกลางเปลวเพลิง <laughs> นะคะ
เออเออนะเออแต่ว่าก็อ้าวนะทำ
แต่อนาคตอะมี มีสิ่งดีๆอ่าอาจ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์เหรอ อาจจะมี
อาจจะมีเซอร์ไพรส์แล้วก็
อย่างอื่นนะ
น่าจะมี
รู้ไม่รู้
น่าจะมีบทบาทหน้าที่อะไรที่เราจะได้เห็นว่าเป็นข่าวขึ้นมาอีกครั้งแหละ
อ
อืม
ื มหรือไม่ได้มีเหตุไม่ได้มีดวงตกไม่ได้มีแบบว่า
ในถ้ำแบบ ไม่มี ไม่มีดิ
ชะตาอะไรแบบ
หนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็น
ตัดรอนอะไรไม่มี
หนึ่งเหรียญเป็นโชคลาภด้วยซ้ำ เป็นเรื่องของความโดดเด่น ซึ่ง
อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเหรอ
ต่อต่อไปในอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวจะมีข่าวในด้านที่ดีอะค่ะ เกี่ยวกับคุณจักรทิพย์เนี่ยขึ้นมา
เหรอ
อีกครั้งหนึ่งอืม
เออผมก็ว่าไม่รู้นะคือผมก็ตอนนั้นผมก็มองว่า คือคุณชัชชาติเนี่ย เขาสร้าง สร้าง image ของตัวเอง
ค่ะ
มานานแล้ว
อืม
ใช่ไหม แล้วก็แน่นอนว่าฝั่งนู้นก็ก็ต้องโหมประโคม
อืม
ใช่ไหมแต่สำหรับคุณจักรทิพย์เนี่ย มันต้องไปตอนนั้นเนี่ยตอนที่ยังจะลงแข่งอยู่เนี่ยมันก็ต้องไปสร้าง จุดเด่นนะ
อืม ค่ะ
ในในเชิงภาพลักษณ์ของตัวเองเพื่อไปสู้ถูกไหม
อืม ใช่
อ่าซึ่งก็เอ๊ะ ด้านหนึ่งก็เราไม่เคยเห็นนะว่าอดีตผบตรอดีตตำรวจจะมาลงถูกไหม
ค่ะ อืม
แต่ด้านหนึ่งเอ๊ะมันจะสร้างภาพแบบไหน มันก็ยากเหมือนกันนะที่จะมาแบบว่าที่จะมา
อ้าวแต่โพรไฟล์เก่า ๆ เขาก็มี
ไม่แต่ในเชิงแบบความเป็นอย่างอย่างผมยกตัวอย่างอย่างอย่างคุณต้องยอมรับว่าผู้ว่ากทมเนี่ย ภาพลักษณ์เป็นเรื่องที่ สำคัญถูกไหม
สำคัญ อืม
คุณสุชัชวีเนี่ย ถูกไหม ภาพลักษณ์ได้ไหม
ก็พอได้ได้
ได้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 ถูกไหมเพราะว่าเป็นเหมือนกับ
อา
นักวิชาการเป็นคนที่มี vision เรื่องของเมือง smart city เรื่องของอะไรยังไง
อามีความรู้ ค่ะ ค่ะ
ก็ดูภาพได้แต่ว่าในทางการบริหารจัดการมันก็มีเรื่องอื่นอีกคือมันไม่ใช่ smart city อย่างเดียวแผหาบเร่แผงลอยก็ยังมีอยู่กทมน้ำท่วมน้ำเน่าน้ำเสีย จะมาบริหารจัดการอะไรยังไงถูกไหมกับเรื่องเก่าๆปัญหาเดิมๆ
อืมๆ อ๋อ
คาราคาซังแบบเนี้ย
อา ดิฉันเข้าใจแล้ว ดอกเตอร์ก็หมายถึงแบบว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าเป็นตำรวจมา อย่างเงี้ยโพรไฟล์อย่างงี้มาแล้วจะทำยังไง
คือคุณ จักรทิพย์เนี่ยได้แน่นอนคุณจักรทิพย์เนี่ยได้แน่นอนเรื่องของการบริหารจัดการ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
สิ่งที่ขาดก็คือเอ้ยมันต้องมีภาพแบบแบบใดแบบหนึ่งอ่ะที่จะมาแข่งกับคุณ ชัชชาติหรือคุณ
อืม
สุชัชวีได้ซึ่งผมยังนึกไม่ออกมันต้องเป็นเรื่องที่ทีมงานตอนนั้นต้องไปตีให้ขบกันให้แตก
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องพูดแล้ว เพราะว่าโอเคเจ้าตัวก็
ถอนออกไปแล้ว
ถือว่า
<chuckles>
นะครับถอนตัวถอนตัวเองแล้ว
ค่ะ
อ่านะก็ส่วนจะไปถอนเรื่องอะไรเดี๋ยวก็
อืม
อะไรอย่าเพิ่งพูดแล้วกัน นะครับนะ พูดไปแล้วก็กลัวจะไป
ดิฉันคิด
เหยียบย่ำซ้ำเติม
อา แต่แต่ดิฉันว่า
พลังประชารัฐเขา
ดิฉันว่าถอนออกไปเนี่ย ก็เพื่อที่จะมีบทบาทหน้าที่ใหม่อะรออยู่ในอนาคต
โอเคตามนี้นะตามนี้ตามนี้ไม่ใช่ดวงตกไม่ใช่
อืม ตามนี้ตามนี้ ไม่ๆไม่
แบบกรรมตัดรอนไม่ใช่อะไร
ๆ
หน้าไพ่ไม่ได้ออกมาเป็นแบบนั้น
ไม่
อ่าอ่าอ่ะก็ลองดูครับสำหรับใครที่
ๆนะคะ
ลุ้นนะครับนะหรืออาจจะคิดว่าตัวเองจะเลือก
อืม
อ่าท่านจักรทิพย์ก็
ค่ะ
อ่ะนะฮะอย่าเพิ่งถอดใจ
นะ
นะจะอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อื่น
ใช่แล้ว
นะให้รอให้รอติดตามกัน
<chuckles> ให้รอดูกันนะคะ
อ้าวโอเคก็คงจะเท่านี้นะ
เอาล่ะ ค่ะ แล้วก็เราฝากกันทุกๆครั้งแหละกับผลิตภัณฑ์ชุมชนของทิศทางไทย
อ่าก็อย่าลืม
เมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยฝากหมูหวานไป แต่ว่าใครที่อยากจะทานอะไรอย่างอื่นๆ
มีอะไรอีกอ่ะ
เราฝากลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะ คลิกเข้าไปดูกันด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็งวดหน้าครั้งหน้านะคะ เราจะมาผ่าดวงคนดังผ่า
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอกงวดหน้าครั้งหน้าเนี่ยแปลว่า
งวดหน้า
ใกล้ๆวันหวยออกเนี่ยคุณจะมีใบ้เลขด้วยเหรอ
ไม่เราก็จัดกันทุกวันอ๋อใบเลขนะคะฝากไปติดตามนะคะทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ มีเลขเด็ดเอาไว้นะที่ช่อง
หาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ดูหมออย่างเดียวหากินไม่พอต้องมา
มากมายดิฉันทำมากมายนะคะไป
เหรอ
search ดูทิพวารีราชินีพระจันทร์เดี๋ยวก็เจอ
เหรอ
นะ search ดูชื่อเอาไว้นะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะฝากเอาไว้ที่ใต้คลิป
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวอย่างนั้นนี่เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆวันที่เท่าไหร่ผมไม่ใช่เล่นหวยด้วย
ใกล้วันหวยออก
วันหวยออกวันที่เท่าไหร่นี่โง่เลยเนี่ยมาถามแบบนี้เนี่ย
หนึ่งและสิบหก ทุกๆวันที่หนึ่งและสิบหก
เดี๋ยวใกล้ๆไง
นะ
เอามาเอามา เผื่อแผ่แถวนี้บ้างได้ไหม
ไม่แต่แฟนทิศทางไทยเขาบอกไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นกันมั่งหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวให้เม้นกันมาแล้วกัน
เหรอ อ๋อเดี๋ยวการเดี๋ยวไปเฮ้ยเรามาพูดเรื่องอะไรให้ใช่ไหม
<laughs> เออ เขาบอกเขาจะฟังแต่เรื่องนายกเรื่องลุงตู่อะไรอย่างนี้เขาอาจจะไม่ชอบหวยหรือเปล่า
อ่า อ่า อ่า
นะเม้นกันเข้ามาแล้วกันใครอยากฟังใครอยากชมนะคะ
อ่า อืมอืม
อ่าเราก็จะได้เก็บเอามาฝากกัน
อ่าอ่า
นะคะเผื่อมีเลขมีลงมีเลขอะไรเกี่ยวกับลุงตู่เกี่ยวกับรัฐบาลเกี่ยวกับนู่นนั่นนี่เนาะ
อืม ทะเบียนรถอะไรแบบนี้เหรอ
ก็จะได้เก็บมาฝาก
อ่าเอาลองดูครับ
นะคะ เอาละค่ะก็คลิปนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ